สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสถานีพระเครื่อง 789 นะครับวันนี้ก็เอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อหล่ำนะครับ มาให้ชมนะครับแล้วก็รับซื้อรับเช่าด้วยนะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับยินดีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาพูดคุยแล้วก็สอบถามก็ได้ครับตามช่องทาง ID Line ที่ทิ้งไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับอันนี้เป็นตุ๊กแกของหลวงพ่อหล่ำนะครับเป็น ท่านทำออกมาให้ ได้บูชากันนะครับเนื่องด้วยหลวงพ่อนะอายุประมาณ75ปีนะครับก็เลยมีความประสงค์นะครับที่จะทำตุ๊กแกมหาลาภนะครับชื่อรุ่นมหาลาภนะครับฟังชื่อก็เป็นสิริมงคลนะครับก็เด่นทางพวกเมตตามหานิยมค้าขายนะครับอันนี้คือ เป็นจุดเด่นเลยครับที่ผมได้มานะนี่นะครับ Limited Edition เลยนะครับซึ่งปกติเนี่ย จะมีแค่ตุ๊กแกใช่ไหมตุ๊กแกอย่างเดียวแต่ของผมเนี่ยจะได้ทั้งรูปถ่ายมาด้วยนะครับ ได้รูปถ่ายมาแล้วก็นี่นะครับพิเศษโดยที่หลวงพ่อนะครับเมตตาได้ จานด้านหลังรูปให้ด้วยนะครับอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับก็ เนี่ยครับเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีรูปถ่ายแล้วก็มีจานอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับหลวงพ่อหล่ำนะครับก็ ท่านเป็นคนเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบด้านไสยศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านได้เรียนภาษาขอมจากอาจารย์ฉัตรนะครับทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับอาจารย์ฉัตรนะครับผาสุโกนะครับ คือท่านเนี่ย เรียนมาตั้งแต่เด็กๆและกับอาจารย์ฉัตรนะครับจนสามารถนะครับเสกหนวดตำลึงนะครับที่เข้ามาพันนิ้วมือได้นะครับ บางคนก็เคยรู้ประวัติบ้างบางคนยังไม่รู้ก็เอามาแบ่งปันหรือว่าถ้าผมพูด อะไรที่มันแบบว่าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ว่า ศึกษานะครับตามประวัตินะครับศึกษา กับรุ่นน้องของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมาถามเท่านะครับแล้วก็หลวงปู่พานนะครับนนทตานะครับแล้วก็ หลวงพ่อคลื่นนะครับเป็นศิษย์สายตรงเลยครับของหลวงพ่อคลื่นนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยครับประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับท่านก็ เก่งเรื่องวิชาอาคมนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมดูข้างในนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้ก็เล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใหม่มากเลยนะครับไม่ได้ใช้งานนะครับอยู่ในกล่องยังไงก็ได้มาอย่างนั้นนะครับอยู่ในกล่องนะเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับองค์จริงนี่แบบว่าเคลือบ แบบเงามากนะครับเห็นไหม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนี่ครับด้านหน้าให้ดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยพลิกด้านหลังให้ดู ใต้ท้องให้ดูใต้ท้องนี้ จะมีตะกรุดนะครับนี่ครับเป็นตะกรุดอยู่ด้านหลังนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับ มัน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นตะกรุดอะไรแต่มันสีทองอ่ะผมน่าจะว่าน่าจะเป็นทองคำนะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ มีรอยปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหมมีโค้ดอยู่ด้านหลัง นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ตุ๊กแกหลวงพ่อหล่ำนะครับวัดสามัคคีธรรมลาดพร้าว64นะครับ นี่ ใครมีพระเครื่องหรือพระบูชานะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับยินดี รับเช่านะครับ ก็กรุณาถ่ายรูปมาให้ชัดเจนนะครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ